ปัญจมาเรชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธัมมจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลังปัญจมาเรชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจังปกาเสสิธัมมจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลังปัญจมาเรชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธัมมจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลัง ปัญจมาเรชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธัมมจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลังปัญจมาเรชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธัมมจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลัง ปัญจมาเรชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธัมมจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลังปัญจมาเรชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมัง